ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิว่จะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจแต่ขอให้มึงรู้ไว่าจุดว่าวาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้วแถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะถ้าไม่ได้จริงอยู่ไม่ได้ไมึไหวไหมไม,ไม่ไหวอะไหวก็ดีแล้ว รู้ใช่ไหมหว่าไหวของกูหยความว่าไงน้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมาไม่ได้แดกคุ็อกไม่ขนามือพี่เลยพี่หลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ